ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดหลักสามตลาดเช้าที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาวครับกับบรรยากาศร้านขายอาหารกินซุปพวกปิ้งไก่ปิ้งตับปิ้งซีนหลายแห่งพี่น้องครับแนวกินครับพี่น้องอาหารเช้าๆพี่น้องครับโอ้ขักน้องไหมค้าเนาะครับอันนี้ปิ้งซีนงัวเนาะ
กินชิ้นควาย
ซื้อควายเนาะโอ้พี่น้องเอ้ยคักขนาดพี่น้องตลาดหลักสามพี่น้องเลย
ชิ้นควายแข็งขมวน
ช่วงเช้าๆครับอาหารกินซุปหลายแห่งครับพี่น้องพวกปิ้งย่างครับ
ชิ้นควายแข็งขมวนแซ่บอร่อย
นะครับ ปิ้งเนื้อควายแขวงคำม่วนครับ
ควายปิ้งตับหม
ดูโอ้ขักน้องไหมค้าเนาะนี่ขายไม้เท่าใดไหมค้าสินะ
ู ตับ ไม่ห้าพัน
เอาผมไม้หนึ่งเด้อพี่น้องครับการที่ถือครับไม้ละห้าพันกีบครับสิบบาทต่อไม้หนึ่งพี่น้องครับ
ไม่ให้พันกี้ เอาไม่หนึ่งเนาะ
แม่ค้าเอาข้าวเหนียวเขาเนี่ยสิบพันกีบเด้อแม่ค้าเด้อ
เอา ห้าพันกี้
ห้าพันกีบสิบบาทพี่น้องครับข้าวเหนียวสามพันกีบกันอยู่ที่สามบาทพี่น้อง
ชาวบ้าน
นั่นแหละครับแนวกินเช้าโดย
ขอบใจ ขอบใจ
ปิ้งตับปิ้งไก่แบบฮ้อนๆพี่น้องคักขนาดพี่น้องนี่
ฮอดแซ่บเลยใหม่ๆ
ครับนี่คืออาหารเช้าของคลิปนี้ครับที่เมืองท่าแขกครับในของออนทัวร์พามาเที่ยวหาแนวกินเช้าครับไปแล้วครับ
ขอบใจเด้
นี่ครับโดยนี่ครับพี่น้องครับเนื้อควายแดดเดียวพี่น้องครับลายแห้งครับ
อ ใจหลายๆรวยๆ
เดี๋ยวย่างครับชมบรรยากาศข้างในของตลาดครับพี่น้อง
นี่นะ
จะเป็นโซนขายพวกเมนูปิ้งตับปิ้งไก่หมดเลยครับบนนี้นะร้านนี้ขายไข่ปิ้งครับแล้วก็มีน้ำผึ้งเดือนห้าครับร้านนี้นะครับมกหน่อไม้ครับร้านนี้นะนี่นี่ขายถุงไหนไหมค้านะ
ขายของสิบพันอ่ะ
สิบพันกีบเนาะ
<laughs>
แกงหอยก็มีครับร้านนี้ครับหน่อไม้ก็มีครับแกงหน่อไม้ร้านขายเส้นก๋วยเตี๋ยวครับเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้นเฝอเมืองท่าแขกแล้วก็มีข้าวปุ้นครับอันนี้น้ำยาเนาะไอ้เนาะน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องอันนี้ข้าวผัดเนาะไอ้เนาะอันนี้ขายเท่าไหร่ให้ไหมค้าสินะห้าพันกีบเนาะข้าวผัดแล้วก็มีผัดหมี่ครับร้านนี้ร้านนี้ครับปีโป้ครับร้านนี้ครับขนมปีโป้แล้วก็ข้าวจี่ปาเต้ครับอาหารเช้าในตลาดหลักสามครับข้าวจี่ปาเต้แล้วก็มีขนมครับข้าวต้มเนาะอันนี้มันยังไม่ค้าตัวนี้นี่นี่
ข้าวต้ม
ต้มหมูวะ
ต้มหมู
ข้าวต้มหมูแล้วก็มีข้าวจี่ปาเต้ครับอาหารเช้าในตลาดหลักสามครับพี่น้องครับพี่น้องโอ้อั่วเส้นร้อนเนาะ
แม่น
อั่วเส้นร้อนพี่น้อง
ชื่อเมนมอเลย
โดย
Không có phim gì rồi cái bạn cũng cũng có tay rồi.
เนื้อหมูสดๆครับที่ตลาดหลักสามเมืองท่าแขกครับพี่น้อง หลายแห่งครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงเช้าๆครับ เกือบเจ็ดโมงครับพามาเลาะเที่ยวที่ตลาดเช้าเมืองท่าแขกครับ ตัวนี้เรียกว่าตลาดหลักสามครับแม่ของออนทัวร์พามาเลาะเที่ยวครับพี่น้องบรรยากาศในช่วงเช้าๆครับก่อนที่จะออกไปหาทัวร์หาเที่ยวตามเส้นทางท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เมืองท่าแขกครับพี่น้อง แล้วกินได้หลายครับ อันนี้ซี้นหมูรสอะไรไหมคะ
โลเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบพันกีบต่อโลเนาะเจ็ดสิบพันกีบก็อยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบบาทต่อโลพี่น้องสบายดี สบายด
สบายีดี เห็นฟังเสียงเจ้าก็ล่อๆเด้แต่ว่าเห็นตัวจัริงแล้วมื้อนี้
โดยขอบคุณคร บ ขอบคุณครับร้านขายซีนหมูครับพี่น้องครับ
เบิ่งคลิปเจ้าตลอด
ที่ตลาดหลักสามครับ
เห็นคลิปเจ้าตลอดเลย
ซีนหมูซี่โครงหมูครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ สาวท่าแขกขายซีนหมูครับ <laughs>